คืนนี่ทีประตูไซทุกคนนี่เป็นคืนของวันทีสาวบกอากาศอยูุ่้งยันทอว่าเย็นพอสมควรทุกคนขอเริ่มเปิดคลิปที่ประตูไซนะวันีจะพาทุกคนไปเบิงเทศกาลอาหารลาวแต่กลับมันตอนเดึกแล้วแหละ,อะตอนนี้ประมาณเกือบสิบโมงแล้วเนาะ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันว่าเทศกาลอาหารลาวมันปิดหรือว่าผ่านยังบัวปิดนี่ไม่อย่างขายเนี่ยเดี๋ยวบ่าทำพาไปส่งน้ำกันเนาะประตูไซมงมิคนกสิเอาหน่อยเนี่ยเนื่องจากหนึ่งมันอากาศเย็นสองก็บเม็โมมันกัดเดือแล้วนะนะ่คนท่องเที่ยวก็สิน้อยกสิมีแต่คนลาวส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเนาะ ยางหลอยู่ปัจจุบันเนี่ยนี่ก็แมนขอบเขตน้ำผู้ทุกคนเขาจะกลับมาทางนี้เนาะเพื่อจะไปสู่แคมป์ของพอวัางงานเทศกาลันเพิ่นเปิดอยู่แคมป์ของถ่ายเป็นระยะระยะทุกคนได้เบิง่งนี่มีฮัทอเมซอนอย่างพร้อมทุกคนแต่มันมืดแล้วเนาะ <c oughs> พอเกือบสิบโมงก็ได้ดิเนพะว่าแคมป์ของสิเปิดจะบเนาะพ่อห้าก,ก็ไปเบียกมาเนาะได้ยินเพื่อนว่ามี เทศกาลอาหารลาวเด้อเสนอจะพาทุกคนมาเบิงเดี๋ยวขอตัดภาพเป็นระยะระยะพาทุกคนไปเบิงน้ำกันเนาะไปเบิงวิญญาณหันซีมิังให้เบิงแน่ติดตามน้ำกันทุกคนตอนนี้แคมป์ของเวลาประมาณสิบโมงยังสิบห้านะครับลาตินที่เวียงจันทร์คันเด็กว่าสิบโมงนี่ซีคือบรรยากเงียบเลยเนาะกักห้างกาเฟสตาร์บัคเวียงจันทร์ นี่มันหอกลางนะห่านขายเครื่องโตเสื้อผ้ายังดำเนินอยู่ต่อไปทุกคนห่านโตเสื้อผ้านะเดี๋ยวไปซองเบื้องตงานอาหารลาวเนะ,นะยังดำ,ดำเนินต,ต่อไปบ่ รถกระสีบา,บ,าบางตาเนี่ช่วงเวลาคนรออีรก,กับประมาณหกโมงแรงถึงแปดโมงนอกนั้นกจะสเริ่มเก็บห้านแล้วเด้อรอบก็บเริ่มภาพย่างนันเนาะเริ่มเริ่มภาพแล้วรอบพวกอะไรน,นี่มันยังอคอบเคตหน้าวัดจันเลยแหละเคตอเมซ้อนวัดจันฝน,นตกทุกคนมืงอน,นี้ ไปมากร็ซี่ต้องไดร้รับมาระวงรังได้ส่วงฝนนะฝน,นต้องะดูหนาวนะจ้างหนาวนะแห้งหนาวไปเตรียมมาจนใช้าฝาก,กคนนะกดไลค์กดติดตามกดซับสไครนะส่งบอาวความกําลังใจทำบ่า,บาวคามด้วยสารสักิปให,หม่ๆเรื่อยๆเดี๋ยวมา,าทุกคนโค้งไเปเบินงานเทศกาลอาหารเราแล้วกันนะไม่อย่างห้เบิงเน่ มีอาหารลาวแทบบ่หรือว่าอาหารนี่ยังติดต้าน,น้องกันตอนนี้มาโค้งรถู่นี่ก้อนทวีปนี่แล้วโค้งรถู่นี่ปัจจุบันนี้เพิ่เปิดตรงนี้แล้วเด้เนาะเปิดเส้นทางตรงนี้แล้วเส้นทางตัวขึ้นลงนี่บ่ให้บ่ให้มีการกั้นทางว่าเั่นซะ ทุกคนงานเทศกาลอาหารลาวพัดจัดอยู่นี่เนาะจัดอยู่เทิงนี่แหละอ่าเบื้องดูเขาก็ชี้ไปซองเบื้องน้ำกันว่าสิเห็นยังไงทุกคนเนาะที่งานเทศกาลอาหารลาวติดตามนลำกันยางเข้ามาโซนกลางก็เปิดเห็นยังทุกคนเนาะเข้ามาก็เจอผู้สาวในก้อนโมลแล้วเนาะเข้ามาเนี่ยโอ้มีห้างขายไข่ลูก ขายไข่ลูกขายปิ้งขายทีเพื่อนกับมาเห็นบอกว่ามาจากแข่งไหนเุี๋ยคนเนอะอาหารลาวนะประเภทขา้าวประเภทแกงประเภทพักน่าจะมีคนหูจักอยู่เดี๋ยวคนเอาย่างลาะเบิ่งกันนะพี่ไผ่เนี่ย,ย,นยที่หูจักเนี่ย แมนอาหารลาวทุกคนนะเบิ่งน้ำกันได้นี่แม่นบปลาหมึกไข่ห่านเสียบไม้วาไราตี้ถือคนอยังมีให้เห็นอยู่เวลาตอนนี้ก็ประมาณสิบมงหยางสิบมงยางห้านาทีนี่เก,กเตแก้วตัดเพื่นว่าหนเนี่พอมีอยู่เลยคนพอมีอยู่ <Hello. S 1> เลยเบิ่งงามดุ๊กไงงามประเด็นเนาะางงามประเด็น เก็เมีห้านปิดไปแล้วหอกแต่ว่ามื่อ้เพิ่บบนยังเปิดอยู่เพราะว่าเป็นยังไงนีนง่นเป็นไฟเดย์ไนท์ทุกคนเนาะจะเป็นวันซุกซุกตะแลงนี่ขายมะขามหวานมะขามหวานปากแก้วบัวหิมะมะขามป้อมหลายอย่างักม่วงแก้วกับมีน,นี่ักม่วงหนัง หลายห้างกับหลายห้างกับพิดไปทุกคนเนาะหลายห้างกับพิดไปเตริยญาริญญานี่แหละโอ้ถือว่าบูธในงานงานอียาวเติบเลยเกือบเวอร์คามห้านสั้งสรรห้านอย่างต่างๆ่างรเบิดตั้งนต่นนขนาดจะยาวปะเนี่ยมีงานโซโลรถพอนี่ยโซลรถน่าจะเป็นรถฟอร์ดเนาะฟอร์ดเอเวอรเรสต์กับฟอร์ดเรนเจอร์ แรปสเตอร์บรัดดิ้นคนนี่เขาเขียนว่างานเทศกาลอาหารลาวปี2024 Welcome to La Food Festival 2024 พอมีคนอยู่ได้ทุกคนถ้ารวมดีกับปิงโก้เนาะบอลน,นางลินขอดีกน้อยคือเตลเทอร์มาถ่ายกตประมาณนี้เนาะโมไม่ยังไรแลอกมีอมบอลน,นางลินมีซิงซ่ามาหมุนตามทุกคนเห็นนี่แหละลย่างบ๊่งังดูมีอย่างขายมีคนหูจักเขาบ่หรือบาบบมี ที่จริงมูว์เอาคำมาขายเครื่องนะแต่บางวัวปีนี้เป็นสีมารบ่เนะ่อาหารลาวลาวฟูสเฟสติวัลสองพันสาวสีเขียบปลาทูนี่นะจิตมันปลาทูโอซันซนาปิ้งลุกซินหนึ่งลุกซิ้น,นขาเปีกยกเฟอปิ้งไก่ท่าปลาแดกสูตรแข่งสารวันอันนี้ขายดีแตนะ่เศร้าเนะเบิดไปละอาหารแข่งเซกอง ปอนหวานอัวดอกแคร์อาหารแข็งอุดมใจจับปเห็นอย่างนี้ทุกคนเนาะอาหารแข็งอุดมใจวาซานแข็งหลมผ้าบางแข็งข้มบอนในเมื่อเตเวนแข็งข้มบอนเลยนะฟ้าหนึ่งไว้ฟ้ากายเฝ้าวเมื่อแข็ข้ามบอนแข่งบริครมไสนครหลวงมีขอบปุ้นแซ่บเพื่นวะ ใส่สมบูรณ์เสียงขวา,มางมีฮอตอันนี้ย่งหนังปลาเจวเจวปลาแดกกล้องสันส้นๆทุกคนเนะสไตล์ไปสิแหละกล้องก็ันเลยแข่งสตรอเบุรีนี่มีอาหารเนาะอาหารสตรอเบอรี่เมืองเงินทุกคนสตรอเบอรี่เมืองเงินสวัสดิวันเชียนบักโมโ่เลยเนาะ หมกโมกมั่มหลวงน้ำทา <S <S มันคือมีเมน้์ไทยแต่โบมีไปหลายคนมันน่อยเกินไปเว้เนาะน่าจะเป็นบูธใหญ่แล้วโซนนี้เป็นแข่งเลี้ยงจันทร์โซนนี้ไม่แข่งข้อมนือนอันนี้เป็นห้านเป็นล็อกๆอ็ะะอกนะงงงงยีงไ้ มองก็ได้ว่าจุดขายไปจังไหฮะนะเนาะนี่นนสีบีลมหัดแวๆแวๆวีวีอยู่นี่ีเ้เนาะเทานี้เป็นร้านพญายนาคทุกคนเน,นาะนคราซิตี้ตัวนี้ต่อไปก็บเป็นเจ้าในวงนใกล้ใกล้คนในใกลใกล้ๆเจ,เจ้าในวง หมปันจ้าในวงนะเนี่ยแต่กองข้าวซูงไปเห็นเถอมันไก่พอดส่วนนี้จะปิดห้านและทุกคนส่วนนี้นะเมือ่อตะเวนบมจาจักนี่นะเจียปอซาผ้าไหมหลวงผ้าบางแม่มันแม่ผง แข่งหัวพันฝ่ายละหาน้ำจะปักซองละหาน้ำละหาโคกนี่ประเดกแต่บุงครบสุดเนาะทุกยี่ห้อแม่บุญล้ำจัดให้บหหุ้งเฮงสินนออั่นหรอกคนกนสิบาบ,าบางตาเนี่ยเขาก็จะสินสนทนาก็แผลงเนาะเขาบริสุทธิ์เครื่อง เบืงก่อนจิซื้ออย่างไหลองสนทานาเพื่อเนาะว่าเปจงไแข่คนเพื่นหลายวะติดตามน,น้ำกันมีนเพื่นขายบุ้เพื่คนขายจะไหนเนี่ย <4, 000. S 1> ทุกยอย่างวะหาก้อนสาวนี่ชิ้าองนี่ชิ อ,อันนี้ยางชิปห่านบอันนี้แดพันฮ<ะ>้อันนี้พันหวานวะเนอบาเกล็ฝอยทงเอายลกอนยางละก้อนมื่อนี้คนหลปะถ่ายลงยูทูบหน่นึงคัสตาร์ฝอยทอง่ มาขายเสื้อนี่เกมน้ำเสนอสินค้าสำหรับนี่แม่นี่อย่างว่าตังโก้แน่นอะตังโก้มะเอื้อคัสตาร์ดขนมสั้นนี่เพ่อนมีบุญพรกอรลเซียห่ากอน์ซาวอท่นนี้โดยโดยสบใจเด้อสังขยาบงหันโดยโดย โอ้เพนเทบสักกายาให้อันหนึ่งทุกคนมาสุดยอดแล้วเลยเนาะของแท้นี่เป็นห้านนางไม้ขายน้ำเพื่อสุขภาพทุกคนซาพันซาคมนักธุรกิจไม่ยิงเนะบิสเนสบูแมนไม่อะไรกันไม่หาพั่นหรอปาร์กี้เจ้ากระตักมุ่น่าอยู่อะทัศน์มุ่ะ วุ uh ้นนะจะ่ให้บุนก็เหลือเพราะว่าอย่นบเมนบุนนือขีนมสั้นกับเป่ก่อนเปิดกองเบิงเปิดกองเบิงเปิดกองเบิงบุโอ้งหลายคนามแต่ว่าเบิดเไปแล้วเนาะเบิดเบิไป นี่ก็แมงไหมทอดนะครัแมงไหมปลาแห้งยอจืนกุ้งทอดอย่างต่างๆจริงๆยางเบิ่งๆกันี่มนกินี่เนะนนเบิ่งห่าเครื่องก็จะคนห่างกันทอนดกดันตรงนี้ขนม โมอขอมโมเกตวุ่นขนมสัน กำลังทอนเงินทุกคนอทอนอยู่ใจเดอ้อว่นไี้เปิดมัดเลยนะบระเี้เนาะนี่นมันเครื่องทอดมีกระปูมีปป้าแห้งข้าวผัดนะครับหลายอย่าง,างเลยเนาะ ขนมครีมเนยสังขยาใบตเตยปังเวอร์ใช่ไหมปงไกออ่อันนี้เนี่เป็นอาหารลาวนี่นะเนาะอันนี้น,นะของแท้เนยของแท้อรดชีนอาตัวนี้นะอาหารลาวเค็บโมูนี่ก็มีปลาแหง้งม่มเมิ่มแซ่กเกค็บเกล็ดกระแลมก็อยู่นี่ หลายสาขาแหงงกินกระเลมเลยเนาะในห้างขัาวห้างจีนะห้างขัาวห้างจีเข้าวขาหมูขนมห้างเพิ่งใบเตยจักอย่างบูดเบียร์ลาวอนยะู่เหมือนบูดเบียร์ลาว คนกับประมาณนี้ทุกคนอ่าชิวหาลายกับบุหรี่ชนหน่อยกับบุนอยเนาะประมาส้วงคำกับสิเห็นประมาณนี้นตามทุกคนได้เบิง่งเียแล้วเป็นโซนกลางน,นี่บรรยากาศทางหน้าเนาะนี่ทางหน้า,า US Embassy อยู่ สปอนเซอร์หลักเนาะกลุ่มบริษัทดาวเฮืองกรุป๊ปละเบียร์ลาวเทศกาลอาหารลาวสมสัชชีเฟลคัมทูลาวฟูสเฟสติวัล2024เอาใหญ่อีกรอ,อบหนึ่งจะมีใหญ่ทุกคนเนะเาะที่ตาแล้วกันนี่ก็เป็นโซนตลาดอ่าเต้นแดงเนะาะทุกปัจจุบันในเต้นแดงมีแล้วทุกคนตามนี้แหละเพราะว่าเต้นแดงมันก็อาจจะ หายากเน่เป็นเลยไอเทมบ่ก็เ,เลยเป็นตลาดเต้นข่าวเต้นฟ้าปนกันเนาะแล้วแต่คนชิหาได้เบื้องยางสิน้นแต่ไปนี่ฮาเลือกยางก็ถือใช่ไหมท่าอาจจะยางบ,งาางบญญางริย่างจุดนี้เนาะครัวลาวนี่เนาะอ่ามันก็เป็นสองเส้นไปครับบ่มีอย่างซับซ้อนหลายลทุกคนเทศกาลอาหารลาวนะเนี่ยมีไว้บระคามป้อมอย่างต่างๆเนาะ ไามากจิบไวลาวในการจัดได้เนาะจะเป็นการปุ๊กเบิกตลาดใหม่ในประเทศลาวแต่ยังบนทันมีชสื่อเสียงเต็มที่เนาะบางคนเพิ่นก็ก,กินแล้วบางคนเพิ่นกัอ่ากันยังบ่ได้ทดลองอีหอยังกับเบิ่งตามตัวจริงเนี่ยอ่นนไม่อย่างอั้นเนี่ยอีลีลาวคอฟฟี่ขายกาฟแฟลาวต่างๆ ซีมวายฟรีเป็นว่าก็มีหลายวายุกคนประเทศเราเนาะเราขอเปลือกเราอย่างต่างตงต้อง <c oughs> เรียมแรกต้องหนีจากเสียงอ่ะนั่นก่อนเพลงก่อนลิกติลลิกซิตนะเดี๋ยวสิลงยูทูบมาได้เน,ะะเนาะมัาไปนนางพากที่มีบทน,นี้งอกีกนะโซนนี้จะเป็นฟีสต้าไอโซนนี้เนาะขายอย่างก็ได้โซนนี้ จะไม่ค่อยเป็น R, เอกร้านปั้นไหนไม่ค่อยเป็นล็อกๆเป็นแข็งๆต่างๆนะใส่ปลาหมึกเอียงต่างๆหาคนไทยปังเวอร์นี่ก็มาขนมปังก้อนลสะสองห้าพันกับประมาณเท่าไรสี่สิบบาทขายเขียบเขียบประทูเสนเลยต้นตำรับจากปตัตตานี ทุกคนหานตุ๊ตูเกียวซาเนาะห้านขายหมูทอดอย่างต่างๆคือว่าเครื่องนี้ก,ะ,กะตามทุกคนเห็นนี่แหละซีว่าซีว่าน้อยกับบวน้อยซีว่าลายกับบหหลายาตามทุกคนเห็นเลยนะ ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนอ่าเป็นประมาณนี้เนาะเอาเกือบบมีอยงหงไรพาทุกคนมาเบิงสภาพการตามที่เห็นกันอยู่แหละทีนี้เวียงจังนทร์นะทุกคนวันที่26เวลา10โมงกลางคืนนะเชียนพเอ็มแพทเวียนเชียน26 January 2024 ที่นี่เทศกาลอาหารลาวทุกคนขอขอบใจเดี๋ยวบอคำเ,ออเดี๋ยวเมื่ออื่นเนาะไปชมคลิปบรรยากาศที่หลวงเขาบางตอนล้นกันบอคำจะตัดคลิปไปเสร็จตัดไปตัดมาเรื่อยๆอฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกด subscribe เนาะหรือว่ากดปุ่มซุปเปอร์เต้งเนาะเพื่อเป็นการโดเน a ทั้งออนไลน์ให้บอคำได้มีค่าน้ำมุกน้ำมันได้มีกำลังใจในการซื้อสารวิดีโอต่อไปให้ทุกคนได้ชมนล้งกันเนาะไปทุกคนเดินทางต่อ còn phải cái bưng này nhảy vào khám con sân ạ <Ce> Bye bye đứa con